I've made mistakes. I burned a bridge or two. So cold I shake. I wait to get back to you. I look straight ahead. At this time it's been too long. A slight sense of dread. All wrongs are righted. Just when you think you're alone and everyone is on their own, somebody lands you a hand helps get you up and standing. Just when you think you're alone and everyone is on their own, somebody lends you a hand, helps get you up and standing. Don't count me out. I don't quit easily. I don't turn away. Let's do this peacefully. Life's way too short. Why waste a bit of it? Spend precious time. Let's make this peace fit. Just when you think you're alone and everyone is on their own, somebody lends you a hand, helps get you up and standing. Just when you think you're alone and everyone is on their own, somebody lends you a hand, helps get you up and standing. Yeah. Just when you think you're alone and everyone is on their own, somebody lends you a hand, helps get you up and standing. Just when you think you're alone and everyone is on their own, somebody lends you a hand, helps get You up and standing. Yeah.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวัยรุ่นอเมริกา สวัสดีเศรษฐีทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างวันนี้ เจอ sell on fact อีกใช่ไหมวันนี้ อ่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกอะดีไหมมีเรื่องมาเล่าทุกวันดีไหมคะนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะทุกคนนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ ก็การกดไลค์กดแชร์มันก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งเนาะนะคะ ที่หรือคอมเมนต์ประมาณนี้นะ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ มันก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็เป็นกำลังใจเนาะให้คนให้คนเอ่อให้อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ มาเขาเรียกอะไร มาให้ความรู้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการบ้านกันเลยเนาะนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะอ่ะเรามาดูการบ้านของเรานะคะ วันนี้การบ้านอาจจะน้อยนิดนึงเนาะน้อยกว่าปกตินิดนึงนะคะ ก็ลองดูแล้วแต่เราชอบนะ ว่าชอบตัวไหนนะคะ มาถึงในส่วนของก่อนอื่นเรามาเริ่มในส่วนของ Warrant ก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็น S F L E x นะคะ ที่เราตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะนะคะอ่าประมาณนี้จำได้ไหมเมื่อวานเนี้ยที่เราบอกว่าของดีจะอยู่ท้ายๆซีแมนแรงมากเนาะแต่ก็ทุบแรงเช่นเดียวกันนะคะ เวลาเราเล่นเราก็ต้องรู้จักนิสัยเขานิดนึงนะคะ วันนี้อ่ะก่อนเข้าเรื่องการบ้านมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มีถ้าใครเข้ามาดู Live สดการบ้านของเราทุกวันนะ จะเห็นว่าเราอ่ะบอกว่า เอ ห้า ใครจะเล่นก็เล่นเราไม่เล่นจำได้ไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วพอดีวันนี้ลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์รุ่นที่มาคอเทรดด้วยกันนะเนาะรุ่นสี่นะคะ ก็คือก็มีการคุยเรื่อง เอ ห้า ตรงนี้เนาะนะคะ ก็คือกำลังจะบอกว่าการที่เรามีความรู้อะเนาะมันก็มันก็จะทำให้เราภูมิใจทุกคนจริงๆนะคะ เวลาเรา stop แล้วเราเห็นมันไหลลงอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะเข้าใจปะนะคะ แต่เราสามารถเลือกได้เวลาเรามีความรู้อะเราเลือกได้เลยว่าเราจะไม่เล่นมันตั้งแต่แรกก็ได้อ่ะเดี๋ยวเปิด เอ ห้า ให้ดู อันนี้ไม่ได้ชี้นำหรือเชียร์ซื้อขายนะคะ ใครอยากซื้อซื้อได้เลยเนาะนะคะ แต่ว่าจำได้ไหมที่อาทิตย์ที่แล้วที่เราบอกว่า เอ ห้า ใครจะเล่นก็เล่นนะนะคะ แต่เราไม่เล่นเนาะนะคะ เพราะเราเห็นอะไรบางอย่างในกราฟและหน้าเทรดเนาะ คนที่เรียนไปแล้วใน ยี่สิบเอ็ด เทคนิครู้อยู่แล้วว่าเพราะอะไรนะคะ แต่คนที่ไม่มีความรู้เนี่ยอันตรายมากถูกไหมนะคะ แต่จริงๆต่อให้เป็นหุ้นขาขึ้นนะ ก็อันตรายอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาแชร์ประมาณนี้เนาะนะคะ เรื่อง stop อย่าลืมไปดูแล้วกันนะคะ ในเทคนิคพิชิตดอยเนาะนะคะ ใน YouTube Channel นะคะอ่ะมาเรื่องการบ้านของเราบ้างดีกว่า ในทุกๆวันเราก็จะมีเรื่องมาเล่านะคะ มาคุยกันเนาะนะคะ มีอะไรก็พิมพ์สามารถพิมพ์สอบถามได้ได้เลยนะคะ ก็ เอฟเฟก เมื่อวานเราวางแผนกันเนาะนะคะ ก็เขาก็มาแหละ แต่การเล่นของ เอฟเฟก เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ สายย่อนิดนึงเนาะนะคะ ใครเลือกที่จะเล่นหรือไม่เล่นตัวนี้ก็ได้นะ เราให้ไว้สามแนวประมาณนี้นะ สี่จุดสามแปด สี่จุดสี่แปด แล้วก็ สี่จุดห้าสี่ นะคะ เอฟเฟก ส่วน Warrant มันอาจจะเล่นยากนิดนึง อาจจะพิจารณาไม่เล่นก็ได้แล้วแต่นะคะ อืม ประมาณนี้เราจะไม่ได้ดูแนวให้นะ ก็ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ประมาณนี้นะคะ วหนึ่ง ต่อไป อ อืม อ วันนี้เขาเล่นแรงมากเนาะ แต่เขาก็ย่อไส้แตกนะคะ การย่อแบบนี้ล็อกกำไรแบบไหนเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วนะคะ เราคุยกันไปแล้ว ซึ่ง เอ่อ ถ้าใครไม่ออกก็ ไม่เหลือ ไม่เหลือกำไรถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีจุดซื้อจุดขายจุด stop loss ทุกครั้งนะคะ ในขณะที่เราเทรดเนาะนะคะ ตัวต่อไป อ เนาะ ก็ลองดูนะคะว่า อ เนี่ยเขาจะกลับมา break high เดิมได้ไหม ถ้าหลุด หนึ่งจุดห้าหก ไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็จะประมาณ หนึ่งจุดหกห้า เนาะ อ่า แล้วก็ high นี้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถ้าพรุ่งนี้เขาแรงพอเขาจะเบรกได้นะคะ เนี่ยเบรกเส้นกดให้มันได้ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ แต่หลุด หนึ่งจุดห้าหก ก็คือไม่เล่นนะคะ อ นะ แล้วก็ในส่วนของ Warrant Warrant เขาเล่นแรงกว่าแม่เยอะมาก ถูกไหมนะคะ ก็ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นี่แหละ ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่เจ็ด ก็ไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้นะ อ่า ศูนย์จุดห้าสี่ นะคะ ประมาณเนี้ยนะ หรือว่าเราจะดู ศูนย์จุดห้าห้า ไปเลยก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะคะ ให้ไว้สองแนวประมาณนี้นะ อว ซึ่งมันลงแรงๆ ส่วนใหญ่มันจะกลับไปเบรกไม่ได้อยู่แล้วเนาะนะคะ อ ต่อไปโซล่า ส สวัสดีเพื่อนๆทั้งทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ เผื่อ เผื่อเพื่อนๆทาง YouTube เข้ามาดูย้อนหลังเนาะนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ดูย้อนหลังจะเข้าไปดูใน YouTube มากกว่านะคะ ก็ถ้าใครที่สนใจที่จะไปทบทวนหรือดูย้อนหลังหรือดูคลิปย้อนหลังต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปดูใน YouTube Channel ได้เลยนะทุกคนนะคะ อ่ะ ในส่วนของโซล่านะคะ หลุด หนึ่งจุดสองศูนย์ ก็คือไม่เล่นเนาะ แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ ต่อไป วหนึ่ง อ่ะ วหนึ่ง ก็รอเบรก ศูนย์จุดสามเก้า ไปเลยก็จะดีกว่าเนาะนะคะ ถ้าไม่เบรกก็ไม่เล่นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะย่อเนาะนะคะ วหนึ่ง โซล่า ต่อไป เอ็ม วี พี พรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ พรุ่งนี้วันศุกร์นะ ก็ ระมัดระวังการ ขายในวันศุกร์เนาะนะคะ บางคนแบบว่าไม่อยากห่อหุ้นข้ามวัน เอ่อ เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีปรากฏการณ์ sell on fact อีกวันนึงหรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะ เจาะจงไปเลยนะคะ เจาะจงเป็นหุ้นรายตัวไปเลย ไม่ต้อง คือคือไม่ต้องเหมารวมตลาดอะทุกคนนะคะ ศึกษาแค่พฤติกรรมของมันไปเลยเนาะ ห้าจุดสี่ศูนย์ ห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ เอ็ม วี พี ต่ำกว่าไม่เล่น ต่อไป วหนึ่ง อ่า วหนึ่งก็ สามจุดหกสอง เนี่ยค่ะ ต่ำกว่าไม่เล่นเนาะ แล้วก็ ไฮเดิมก็คือ สามจุดเก้าสอง นะคะ ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปตัวแรงของวันนี้เนาะ ก็คืออย่างที่เราคุยกันเมื่อคืนนะคะ ก็คือมันจะมี ไอ พี โอ เข้าใหม่ สอง ตัวถูกไหม จะมี เค ซี ซี แล้วก็ บิด อ่า ปรากฏว่า บิด เนี่ยปิดแดงนะคะ แล้วก็ เค ซี ซี เนี่ยปิดเขียว อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า แล้วเขาก็มาตอนเย็นใช่ไหม ก่อนตลาดปิดแป๊บเดียวเองนะคะ เขามีการเล่นตอนเช้าแล้วก็กลับมาตอนเย็นแบบนี้นะคะ เราจะวางแผนเทรดยังไงนะคะ ก็คือเราก็จะดูว่า เออ อ่ะ เดี๋ยวขอตีโลนิดนึงนะแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึง อ่า ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้นะ เขาเบรก เก้าบาทห้าสิบ นะคะ เบรก เก้าบาทห้าสิบ ได้เนาะ เขาก็มีโอกาสที่จะไป เก้าบาท เก้าบาทเจ็ดสิบ สิบ บาทอะ ประมาณนี้นะ ประมาณ สิบ บาทนะคะ เก้าบาทยี่สิบ แล้วก็ สิบ บาท ให้ไว้สองแนวประมาณนี้ จังหวะย่อนะคะ เขาไม่ควรหลุดแนวเนี้ยค่ะ แปดบาทสามสิบ โอเคไหมนะคะ ให้ไว้ประมาณนี้นะ เค ซี ซี นะคะ เขามาตอนเย็นเนาะ พรุ่งนี้เขาอาจจะเปิดย่อแล้วเขาขึ้นไปต่อก็ได้ หรืออาจจะเปิดโดดไปเลยก็ได้เนาะ อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จังหวะหน้างานอีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณแบงค์ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เนาะนะคะ มาพิมพ์คุยกัน เป็นยังไงบ้างวันนี้ สบายดี สบายดีไหม <laughs> อ่ะ อย่างเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องขำ ขำๆให้ฟัง เรื่อง ซี วี จริงๆมันก็ มันก็เป็นเรื่องตลกอะนะ ก็คือเราอะคอเทรดกันในห้องเรียนใช่ไหม แล้วทีเนี้ยชื่อหุ้นอะมันเหมือนกัน คือไอตัวเนี้ยมันอาจ อาจจะอ่านว่า ซี ไอ ก็ได้ถูกไหมนะคะ แต่เราอะชอบอ่านว่า ซี วี เพราะว่าตั้งแต่วัน วันที่มันเข้าวันแรกอะ เราก็อ่านว่า ซี วี มาตลอดใช่ไหมคะ แล้วเมื่อเช้าไอ ซี วี เนี่ยมา เราก็เลยบอกว่า อ่ะ ซี วี นะนักเรียน สี่จุดห้าแปด เนาะ สี่จุดห้าแปด เนี่ยก็คือ ไฮเดิมมัน เมื่อเช้าเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอขยายกราฟนิดนึง อ่ะ นักเรียนลองดู ซี วี นะ ถ้ามันเบรก สี่จุดห้าแปด ได้อะ มันก็น่าสนใจ เพราะว่าหุ้นตัวเนี้ย อ่ะ มันมีเทคนิคบางอย่างแหละ เออ ขอ ขอไม่บอกแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น มันเป็นเทคนิคเชิงลึกของ ยี่สิบเอ็ด เทคนิคนะคะ แล้วทีนี้ปัญหาก็คือ เข้าใจผิดกัน นักเรียนก็ไปเปิด ซี วี ตัวนี้ทุกคน คุณครูทำไมราคามันไม่เห็นตรงกันเลย ไม่เห็นมี สี่ บาทเลย เราก็ เฮ้ย ซี วี อันไหนสี่อันไหนไม่สี่บาทวะ ซี วี สี่บาท สี่บาทห้าแปด <laughs> เอาไปเอามานะคะ มันคนละตัวกันนะ ก็คือ C ซี วี ตัวนี้นะคะ ซี วี ตัวนี้ แต่ใครจะอ่าน ซี ไอ ก็ได้นะทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆในห้องอะนะ ก็ขำนั่งขำกันนะคะ เออ ก็คุยคนละเรื่องเดียวกันนะนะคะ อ่า ต่อนะ เรื่อง ซี วี ซี ไอ นี่แหละ ซี ไอ ซี วี ก็แล้วแต่จะเรียกละกันนะ นะคะ ก็พรุ่งนี้ถ้าถ้าเขาจะไปต่อนะ ง่ายๆเลย อย่าให้หลุด สี่จุดแปดสี่ นะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็จะอยู่ที่ประมาณเนี้ย ห้าบาทสิบ นะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วคุยกันได้นะ ไม่ต้องอายนะ นะคะ เข้ามาทักทายกัน เออ เราจะได้จำหน้าคาดหน้าค่าตากันเนาะ จะได้เห็นหน้ากันไว้นะคะ ว่าเออ นี่น้อง เขาเรียกอะไรนะ เราจะได้คุยกันได้นะคะ คุยกันได้เนาะ นะคะ ก็ให้แนวไว้สี่แนวประมาณนี้นะ C ซี ไอ ซี วี ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ ก็เออว่ะ มัน มันอ่านว่า ซี ไอ เนาะ นะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ลองดูว่า ตอนแรกนึกว่ามันจะปิดเต็มแท่งด้วยซ้ำนะคะ แต่มันก็ไม่ปิดเต็มแท่งก็ไม่เป็นไรนะคะ พรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะนะคะ แนวต่อไปก็คือหกบาทห้าสิบนะคะ ในส่วนของ ซี ไอ ต่อไป C-Man นะคะ C-Man ที่เราทำการบ้านกันเมื่อวานเนาะ ก่อนที่ ก่อนที่จะจบไลฟ์นะคะ เป็น เอ่อ ท้ายๆคลิปนะคะ ก็ สองจุดสาม สองจุดสองหก นะคะ ต่ำกว่าไม่เล่นเนาะ แล้วก็ สองจุดสี่สี่ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ สองจุดห้าสอง นะคะ ไฮเดิม ให้ไว้สามแนวประมาณนี้นะ C-Man ต่อไป C-Oil นะคะ C-Oil เขาก็มีการทำราคาขึ้นมาเนาะ นิดนึงนะคะ แล้วเขาก็ย่อลงต่อ แต่การย่อลงต่อแบบเนี้ย เราก็ไม่ bias ทุกคน ถ้าจะเอารอแรงนะ สี่จุดห้าหก เนี่ย ก็จะดีกว่านะคะ ก็จะเป็น เป็นแนวที่ปลอดภัยกว่า เพราะฉะนั้นเราให้ไว้ประมาณนี้ สี่จุดสี่สี่ สี่จุดห้าหก ต่ำกว่าไม่เล่นก็ได้นะคะ ต่ำกว่าไม่เล่นเนาะ สี่จุดสี่ศูนย์ ก็ไม่เล่น รอ สี่จุดสี่สี่ นะคะ แต่ก็แล้วแต่แผนเรา แล้วแต่แผนเรานะนะคะ ว่าพรุ่งนี้เขาจะเปิดกี่บาทเนาะ ไม่มีใครรู้ได้หรอกว่าพรุ่งนี้เขาจะเปิดกี่บาท แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องทำแผนนะคะ ทำแผน แต่ถ้าเราทำแผนแล้วเราไม่เคารพแผนที่เราทำ ก็ไม่ต่างอะไรจากไม่ทำแผน เรามีความรู้แต่เราไม่ใช้ความรู้ก็ไม่ต่างอะไรจากไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสำคัญหมดเลยนะนะคะ เราให้ไว้สามแนวนะ ปีชา หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด หนึ่งจุดแปดห้า หนึ่งจุดเก้าห้า นะคะ วิเคราะห์พิจารณาเอาตามที่เราชอบเนาะนะคะ อ่า ต่อ ซี เอ แซด นะคะ ซี เอ แซด เขาก็มีพักตัวนะวันนี้นะ พรุ่งนี้นะรอเบรกไปเลยก็จะดีกว่าเนาะ ห้าจุดห้าศูนย์ ไม่เบรกไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็จะประมาณนี้ หกบาทสามสิบ อืม ก่อน หกบาทสามสิบ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ ผ่าน ห้าบาทเก้าห้า ให้ได้ก่อนนะคะ ซี เอ แซด ต่อไป เอ็ม เอส ซี พรุ่งนี้วันศุกร์เราจะไม่ได้มาเจอกันนะทุกคน มาเจอกันอีกทีก็คือวันอาทิตย์เลยเด้อ นะคะ เอ็ม เอส ซี วันนี้เขาก็กลับตัวเนาะนะคะ เก้าจุดเจ็ดห้า ไม่เบรกไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็จะประมาณนี้ สิบบาทหกสิบ เนาะ อ่า สิบบาทหกสิบ นะคะ ประมาณนี้นะ เอ็ม เอส ซี ต่อไป เอ็ม ซี เอส ชื่อมันคล้ายกันนะ แต่การวิเคราะห์ต่างกันนะคะ เอ็ม ซี เอส เขาอาจจะช้าหน่อยเนาะนะคะ ก็ สิบสองจุดเก้า สิบ สิบสามจุดหนึ่ง ให้ไว้สองแนวประมาณนี้ สองแนวนะคะ ต่อไป เอ จี อี เอ จี อี ก็ตามแผนเนาะ เมื่อวานที่เราคุยกันเนาะ มันก็เนี่ยอยู่บน trend line แบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ มันอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ช่างมัน สี่จุดสามแปด เอ้ย ไม่ใช่ดิ สี่จุดสามสี่ ตรงนี้เนาะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ สี่จุดหกศูนย์ ไม่เบรกไม่เล่นนะคะ เพราะว่ามันจะย่อนะ ถ้าไม่เบรกนะ เอ จี อี ต่อไป ที เอส อาร์ ที เอส อาร์ เนี่ยขาโหดนะกับ F เอฟ เอ็น เอส เห็นปะ เมื่อวานที่เราทำการบ้านกันอะมันก็ค่อนข้างที่จะโหดนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็ระมัดระวังการเทรดนิดนึงนะคะ ที เอส อาร์ สี่จุดห้าแปด อ่า แล้วก็แนวต่อไปก็คือ High นี้ สี่จุดเจ็ดสี่ เนาะ ให้ไว้สองแนวนะคะ จัง จังหวะย่อเนี่ย ไม่เล่นดีกว่า เพราะว่ามันอันตรายเนาะ มันอันตรายนะคะ มันก็จะมีเหตุผลประกอบหลายอย่างอยู่นะคะ ต่อไป วี พี โอ นะคะ วี พี โอ ที่เราทำแผนกันมันก็ขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่า สองจุดศูนย์แปด ไม่ผ่าน สองจุดศูนย์แปด ไม่ผ่านนะ ก็ ไม่เล่นนะคะ รอ สองจุดศูนย์แปด แล้วก็ สองจุดหนึ่งหก นะคะ วี พี โอ วันนี้ก่อนการบ้านค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เพราะว่า หลายๆตัวมันก็พักตัวไปเนาะนะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบตัวไหนก็ มันก็จะง่ายขึ้นเนาะ ชีวิตมันง่ายขึ้น ยู เอ็ม เอส ขอดู time frame ย่อยนิดนึง นะคะ อ่า ยู เอ็ม เอส นะ ถ้าพรุ่งนี้นะคะ เขาไม่เบรกเนี่ย แนวเนี้ย สองจุดเก้าสี่ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ แล้วก็แนวต่อไปก็ประมาณนี้นะคะ สามจุดศูนย์แปด แล้วก็ สามจุดสองสอง ให้ไว้สามแนวประมาณนี้นะ ยู เอ็ม เอส ต่อไป เอฟ เอ็น เอส ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะคะ ขึ้นไปแล้วก็ย่อกลับมาปิดแดงเหมือนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ไว้สามแนวนะคะ ก็คือราคาปิดเขานี่แหละเนาะ หลุดไม่เล่นนะคะ แล้วก็ ไฮเดิม เอ้ย แล้วก็ สี่จุดเจ็ดสี่ แล้วก็ ไฮเดิมนะคะ ก็คือ สี่จุดแปดหก เนาะ ให้ไว้สามแนวประมาณนี้นะคะ เอฟ เอ็น เอส ต่อไป ยู อี ซี ยู อี ซี เนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่ break high เขาเราก็ไม่เล่นเนาะ อ่า break high นี่ สองจุดสองแปด จริงๆ ถ้าดูดีๆนะ การบ้านมีแต่ตัวเดิมๆใช่ปะเพิ่มเติมคือวนๆ ซ้ำๆนะคะ สองจุดสองแปด สองจุดสามหก แล้วก็ สองจุดสี่สอง นะคะ มันก็จะมีบางตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ อ่ะ ดับเบิลยู พี เอช เมื่อวันก่อนที่เราวางแผนกันมันก็กลับตัวเนาะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้าเขาจะไปต่อนะคะ สามจุดศูนย์สอง สามจุดหนึ่งสี่ ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปเนาะ ถ้าสมมุติว่าเขาเบรกได้นะ แนวต่อไปก็จะประมาณ สามจุดสามสี่ ประมาณนี้นะคะ ดับเบิลยู พี เอช ต่อไป อา แซฟ นะคะ อา แซฟ เขาก็ขึ้นมาเนาะ แต่ทำไส้นิดนึงนะคะ การทำไส้แบบนี้ก็ลองดูว่า เออ อา แซฟ เนี่ยเขาจะเล่นแบบไหน เขาชอบเป็นสายย่อใช่ไหม อ่า พอเป็นสายย่อเราจะเล่นแบบไหนลองดูนะ พรุ่งนี้ถ้า สามจุดศูนย์หก ต่ำกว่าเนี่ยไม่ต้องเล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็จะประมาณนี้ สามจุดหนึ่งหก นะคะ สามจุดหนึ่งหก สามจุดสองสอง แล้วก็ ไฮนี้ สามจุดสองแปด แต่ถ้าใครขี้เกียจรอ รอ สามจุดสองแปด ไปเลยก็จะแรงกว่านะคะ อาแซฟ เนาะ ถ้าเขาไม่ถึงอ่ะ ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไป ออร่า นะคะ ออร่า ก็มีการพักตัวนะคะ พรุ่งนี้ถ้าไม่เบรก หนึ่งจุดหกสี่ ก็ไม่ต้องเล่นเนาะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะคะ อ่ะ เอาตัวใหญ่มาฝากก็คือพี่เทพ พี่เทพเนี่ยพรุ่งนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ ต่ำกว่านี้ไม่เล่นนะคะ แล้วก็ไฮเดิมเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท มันอาจจะไม่ตรงช่างมันนะ ก็ฟังที่เราพูดเอานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะ หรือพี่เทพนะ เขาอาจจะเป็นแบบแท่งนี้ก็ได้ เนี่ย เปิด อาจจะเปิดโดดแล้วปิดแดงแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ จังหวะหน้างานเป็นจังหวะที่สำคัญมากนะคะ สำคัญพอๆ จริงๆมันก็สำคัญทุกเรื่องอะเนาะนะคะ เนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนชุดนี้ก็ได้เห็นปะ เป็นไส้แล้วก็พักตัวแล้วก็เปิดโดด หรือเป็นไส้แล้วก็เปิดโดดแล้วก็ปิดแดง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นถูกไหม คนที่ห่อมาก็ ก็ต้องประคองไปนะคะ ก็ต้องประคองพอร์ตไปนะคะ แต่เราจะบอกให้อย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเป็นมือใหม่นะ เป็นมือใหม่นะคะ ที่ยังไม่มีความรู้อย่าเพิ่งเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ ไม่มีความรู้มันอันตรายมากเนาะ เพราะว่าเราใช้ความโลภนำทาง เราไม่ได้ใช้ความรู้นำนำทาง เล่นหุ้นใหญ่ให้มันเป็นก่อน ถึงมันจะราคาแพง ถ้าเราอยากจะเล่นจริงๆ ก็ลองเล่นมันดูก่อนเนาะนะคะ อันนี้จากคำเตือนจากรุ่นพี่นะคะ จากรุ่นพี่ อ่ะ ยูปิก ยูโปอิก อ่านว่าอะไรไม่รู้ ช่างมัน ยูไนเต็ดปาล์มเนี่ยนะคะ พรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปต่อนะ ก็นี่เลยง่ายๆราคาปิดมันนะคะ เก้าจุดสี่ศูนย์ เก้าจุด อ่า เท่าไหร่เนี่ย เก้าจุดหกห้า เนาะ เก้าจุดสี่ศูนย์ เก้าจุดหกห้า นะคะ แล้วก็ตรงนี้ สิบบาทสิบ อ่า แล้วก็แนวต่อไปก็คือ สิบบาทสี่สิบ นะคะ ประมาณนี้ ถ้าหลุดราคาปิดไม่เล่นนะคะ ไอตัวนี้นะ ถ้าเล่นเขาก็เล่นแรงถูกไหม แต่ถ้าลงเขาก็แรงไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุด เก้าจุดสี่ศูนย์ ก็ไม่เล่นนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันดีเสมอ ก่อนที่เราจะ เขาเรียกอะไรอะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จอะทุกคน ทุกคนคิดง่ายๆเลย ถ้ามัน ถ้ามัน ถ้าเส้นทางเนี้ยมันโรยด้วยกลีบกุหลาบ มันก็ไม่มีคุณค่านะ เอาจริงๆ คุณเคยได้อะไรโดยที่คุณไม่อยากได้ปะล่ะ หรือว่าได้อะไรที่มันมาง่ายๆปะล่ะ มันก็ไม่มีค่าถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเนาะ แต่การ การที่คุณพยายามเชื่อไหมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะไม่สูญเปล่าเว้ยทุกคนนะคะ ในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ตัวเราเท่านั้นที่รู้ว่าเราพยายามหรือเปล่านะคะ คนเราสามารถโกหกคนอื่นได้นะ ว่าเราอะพยายามหรือไม่พยายาม แต่เราโกหกตัวเองไม่ได้ และคนหนึ่งสิ่งหนึ่งที่จะโกหกไม่ได้เลยก็คือตลาดนะคะ เราไม่สามารถโกหกตลาดได้ ถ้าคุณไม่ทำการบ้านมา ตลาดจะเอาคุณจนคุณหมดตัวได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณทำการบ้านมาอย่างดี ตลาดจะตอบแทนคุณเท่าที่คุณทำการบ้านมานั่นแหละนะคะ ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้น คิดดีได้ดี คิดชั่วได้ชั่ว เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ตลาดก็จะเอาคืนเช่นเดียวกันนะคะ ด้วยรัก สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันอาทิตย์นะคะ เวลาสามทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะคะ ก่อนตลาดเปิดทุกวันเราจะมา Live สดแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย